มาเรื่องแล้วครับ ล่าสุดชาวมาเลเซียเริ่มบ่นกันสนั่นโซเชียลเลยครับว่าห้างเทสโก้ที่เขาเดินกันมาเป็น 10 10 ปีเนี่ยจู่ๆป้ายก็เปลี่ยนเป็นโลตัสของไทยเราเต็มไปหมด แต่ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้บ่นว่าเราไม่ดีนะครับ เขาบ่นว่าเราน่ะเก่งเกินไป บริหารดีเกินไปจนห้างท้องถิ่นของเขาสู้ไม่ได้ โอ้โห เรื่องแบบนี้มันต้องขยายครับ เดี๋ยวคลิปนี้แอดคิมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money and Economics Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ อยู่กับผมแอดคิม วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่บอกเลยว่า คนไทยต้องเฮ เป็นเรื่องราวการบุกตลาดของทุนไทยที่แสดงให้เห็นถึงความเก๋าและฝีมือระดับโลกของเราครับ คืออย่างนี้ครับ หลายคนอาจจะมองว่ามาเลเซียเนี่ยเป็นคู่แข่งทางเศรษฐกิจที่น่ากลัวของไทยเรามาตลอดใช่ไหมครับ เขาก็มีดีของเขา เราก็มีดีของเรา แต่ในสมรภูมิค้าปลีกเนี่ยนะครับ แบรนด์เทสโก้จากอังกฤษถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่ปักหลักในมาเลเซียมานานมาก เป็นภาพจำของเขาไปแล้ว แต่เชื่อไหมครับว่า ท่ามกลางสมรภูมิที่ดูเหมือนจะนิ่งๆเนี่ย กลุ่ม CP ของไทยเราได้สร้างปรากฏการณ์ที่เรียกว่าพลิกแผ่นดินเลยก็ว่าได้ ด้วยการเข้าซื้อกิจการของเทสโก้ทั้งหมด ทั้งในไทยและมาเลเซีย โอ้โห นี่คือการเดินเกมของยักษ์ใหญ่ที่ไม่ได้มองแค่ในบ้านตัวเอง แต่มองไปถึงการเป็นเจ้าแห่งภูมิภาค คำถามคือแล้วพอเราเข้าไปเทคโอเวอร์แล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงขั้นทำให้คนของเขาต้องออกมาบ่นว่าเราเก่งเกินไป ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ พอ CP เข้าไปซื้อกิจการปุ๊บเนี่ย เขาไม่ได้ค่อยๆทำนะครับ เขาใช้สิ่งที่ผมเรียกว่าปฏิบัติการคลื่นสีเขียว คือการทำรีแบรนด์ เปลี่ยนโฉมจากเทสโก้เป็นโลตัสแบบสายฟ้าแลบ ปูพรมพร้อมกันทั่วประเทศ คนมาเลเซียบางคนตื่นมาตอนเช้า อ้าว ห้างหน้าบ้านกลายเป็นของคนไทยไปแล้ว แล้วมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนป้ายนะครับ แต่มันคือการยกเครื่องใหม่หมดจด และนี่คือสิ่งที่คนมาเลเซียเขาสัมผัสได้ทันทีครับ ข้อแรกเลย ความสะอาดและความสว่าง อันนี้เป็นเสียงสะท้อนจากคนของเขาจริง ๆ นะครับ เขาบอกว่าพอเป็นโลตัสปุ๊บ ห้างมันดูสว่างขึ้นทันที พื้นนี่เงาวับ การจัดวางของก็ดูเป็นระเบียบ หาของง่ายขึ้นเยอะ แหม นี่มันคือมาตรฐานของบ้านเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ เรื่องความใส่ใจในรายละเอียดเนี่ย ข้อที่ 2 และนี่คือไม้เด็ดครับ คือพลังของสินค้าไทย พอโลตัสของเราเข้าไปบริหารเต็มตัว ก็ขนทัพสินค้าไทยคุณภาพดีไปลงแบบจัดเต็ม ทั้งผลไม้เอ่ย ทุเรียน มังคุด ขนมขบเคี้ยวที่อร่อยจนหยุดไม่อยู่ เครื่องปรุงอาหารไทย โอ้โห มันกลายเป็นการสร้างท่อส่งตรงสินค้า จากเกษตรกรไทย จากผู้ประกอบการ SME ไทย ไปถึงมือผู้บริโภคชาวมาเลเซียโดยตรงเลย นี่คือกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก เราไม่ได้รวยคนเดียว แต่เรากำลังพาคนไทยทั้งประเทศไปรวยด้วยกัน ข้อที่ 3 คือความสดครับ คนมาเลเซียชมกันเยอะมากว่าแผนกของสดของโลตัสยุคใหม่เนี่ยคุณภาพมันดีกว่าสมัยเป็นเทสโก้แบบคนละเรื่อง ก็แน่นอนสิครับ ประเทศไทยเราได้ชื่อว่าเป็นครัวของโลกนะครับพอเราได้เข้าไปคุมเอง เราก็เอามาตรฐานที่ดีที่สุดของเราไปใช้ที่นั่นด้วย
ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วทำไมยักษ์ใหญ่จากอังกฤษอย่างเทสโก้ถึงยอมขายของดีๆ แบบนี้ล่ะ นี่แหละครับคือความเฉียบคมของทุนไทยเราที่มองเห็นโอกาสในขณะที่คนอื่นกำลังถอยทัพ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเทสโก้ที่อังกฤษเขาเจอปัญหาภายในเยอะครับ ทั้งเรื่องบัญชี ทั้งการแข่งขันที่ดุเดือดในบ้านตัวเอง เขาก็เลยมีนโยบายถอยทัพกลับบ้านครับ คือขายกิจการในต่างแดนที่ไม่ใช่ตลาดหลักทิ้งไป เพื่อเอาเงินสดกลับไปเสริมความแข็งแกร่งในยุโรป ซึ่งกิจการในเอเชียเนี่ยถึงแม้จะกำไรดี แต่เขามองว่ามันไกลตัวดูแลยาก สู้ขายทิ้งเอาเงินก้อนโตกลับไปดีกว่า จังหวะนี้แหละครับที่กลุ่ม CP ของเรา ซึ่งเงินสดเต็มมือและเข้าใจตลาดอาเซียนดีที่สุด มองเห็นโอกาสทอง ในขณะที่สิงโตอังกฤษกำลังล่าถอยพญาอินทรีจากไทยก็โฉบเข้าไปรวบตึงสินทรัพย์ชั้นดีมาไว้ในมือทันที นี่คือการเล่นเกมระดับโลกของจริงครับ และที่ผมบอกว่าเรื่องของความสดของเรามันเหนือกว่าเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ มันมาจาก DNA ของ CP โดยตรงเลย คือเขาเป็นเจ้าแห่งโมเดลที่เรียกว่า Feed to Fork หรือ Farm to Fork พูดง่ายๆ คือเขาควบคุมคุณภาพได้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์พืช อาหารสัตว์ ฟาร์มเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู โรงงานแปรรูป ไปจนถึงการขนส่งมาวางบนชั้นในโลตัส โอ้โห มันคือการควบคุม supply chain แบบครบวงจรที่บริษัทค้าปลีกฝรั่งทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของความสดใหม่ความปลอดภัย และการตรวจสอบย้อนกลับเนี่ยมันคนละชั้นกันเลยครับ นี่คือความได้เปรียบเชิงโครงสร้างที่ทำให้เราสามารถส่งมอบสินค้าคุณภาพสูง ในราคาที่ควบคุมได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคสัมผัสได้ทันที และเป็นจุดแข็งที่คู่แข่งเลียนแบบได้ยากมากครับ ยังไม่หมดนะครับ CP ไม่ได้เต่งแค่เรื่องของสด แต่เขายังมองไปถึงอนาคตด้วย คือเขาไม่ได้เข้าไป take over แค่ร้านค้านะครับ แต่เขายังคงแพลตฟอร์มดิจิตอลของ Tesco เดิมไว้ทั้งหมด แล้วต่อยอดให้ดีขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน Scan and Shop ที่ให้ลูกค้าสแกนของใส่ตะกร้าแล้วไปจ่ายเงินได้เลย ไม่ต้องรอคิวนาน หรือการขายของผ่านช่องทางออนไลน์ทั้ง Lazada Shopee Food Panda Grab แถมล่าสุดยังล้ำไปถึงขั้นทำ Affiliate Marketing หรือการตลาดแบบช่วยขายด้วย คือเขาไม่ได้มองแค่การขายของหน้าร้าน แต่กำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่า Omni Channel คือเชื่อมต่อโลกออนไลน์กับออฟไลน์เข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือการเดินเกมของบริษัทค้าปลีกยุคใหม่ ที่แสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้มีดีแค่เรื่องเกษตร แต่เรายังเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีค้าปลีกในภูมิภาคนี้ด้วย และอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ผมว่ามันฉลาดสุดๆเลยก็คือ เขาไม่ได้เข้าไปในฐานะผู้ยึดครองนะครับ แต่เขาเข้าไปในฐานะพันธมิตรครับ พอเข้าไปบริหารปุ๊บ เขาก็ประกาศแคมเปญ Buy Malaysia หรือซื้อของมาเลเซียทันที คือเขาไม่ได้จะเอาแต่ของไทยไปขายอย่างเดียวนะครับ แต่เขายังเปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการ SME ของมาเลเซีย เอาสินค้ามาวางขายในโลตัสได้ง่ายขึ้นด้วย โอ้โห
นี่คือการซื้อใจคนท้องถิ่นแบบเต็มๆครับ มันทำให้เขารู้สึกว่าโลตัสไม่ได้มาเพื่อกอบโกย แต่มาเพื่อเติบโตไปด้วยกัน แถมยังมีการทำแคมเปญลดราคาสินค้ากว่า 3,500 รายการ เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้คนมาเลเซียอีก นี่คือการเดินเกมการเมืองระหว่างประเทศที่แยบยลมากครับ คือรุกในเชิงธุรกิจ แต่ก็โอบอุ้มในเชิงสังคมทำให้การต่อต้านมันน้อยลง แต่กลับได้ใจของเขาไปเต็มๆ
ทีนี้มาถึงไฮไลท์ครับ ผมไปส่องคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียของฝั่งมาเลเซียมา ไปดูว่าเขาพูดถึงเราว่ายังไงบ้าง มีคนหนึ่งในเว็บบอร์ด Reddit เขาเขียนว่า "The way Lotuses manage the transition is scary efficient. Our local supermarkets should be worried they can't compete at this level." แปลเป็นไทยก็คือ วิธีที่โลตัสจัดการเรื่องการเปลี่ยนแปลงมันมีประสิทธิภาพจนน่ากลัว ซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่นของเราควรจะต้องกังวลได้แล้ว พวกเขาแข่งขันในระดับนี้ไม่ได้หรอก โอ้โห ฟังแล้วเป็นไงครับ เขาไม่ได้ด่าเรานะ แต่เขาชมเราว่าเราเก่งจนน่ากลัว นี่แหละครับ คือคำบ่นที่คนไทยฟังแล้วชื่นใจที่สุด มันคือการยอมรับในฝีมือของเราแบบเต็มๆ ยังไม่พอครับ ใน TikTok มีคนทำคลิปเดินโซนขนมไทยในโลตัส แล้วพูดว่า "I come to Lotuses just for the Thai snack section. So many choices I never seen before." คือมาโลตัสเพื่อซื้อขนมไทยโดยเฉพาะเลย นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของจริงครับ เราไม่ได้แค่ไปขายของ แต่เรากำลังไปสร้างวัฒนธรรมการกินของเราให้เขาติดใจด้วย เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าการที่ไทยเราอาจจะดูเหมือนโตช้ากว่าเพื่อนบ้านในบางมิติ ไม่ได้แปลว่าเราจะจนกว่าหรือเก่งน้อยกว่านะครับ แต่มันแปลว่าเราเก๋ากว่าครับ ประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาจากการแข่งขันที่ดุเดือดในบ้านเราเนี่ย มันคือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้ พอเรานำประสบการณ์ตรงเนี้ยไปใช้ในตลาดที่การแข่งขันยังไม่สูงเท่าเรา มันก็เหมือนกับการส่งนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทไปชกกับรุ่นไลท์เวทนั่นแหละครับ ผลมันก็ออกมาอย่างที่เห็นคือชัยชนะที่เด็ดขาด นี่คือบทพิสูจน์ว่ามาตรฐานไทยในวันนี้ คือมาตรฐานระดับโลกที่ใครก็ต้องยอมรับครับ สรุปสั้นๆเลยนะครับ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในมาเลเซียตอนนี้ คือการที่กลุ่ม CP ของไทยเราได้เข้าไปซื้อกิจการของเทสโก้ทั้งหมด และทำการพลิกโฉมครั้งใหญ่ภายใต้แบรนด์โลตัสของเรา ด้วยปฏิบัติการที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพจนคนท้องถิ่นทึ่ง เราได้ยกระดับมาตรฐานห้างค้าปลีกของเขาให้ดีขึ้น ทั้งในเรื่องความสะอาด การจัดวางสินค้า และที่สำคัญที่สุดคือการนำทัพสินค้าไทยคุณภาพเยี่ยมเข้าไปตีตลาด โดยใช้จุดแข็งเรื่อง supply chain แบบ Farm to Fork ที่เราเป็นเจ้า พร้อมกันนั้นยังได้พัฒนากลยุทธ์ดิจิทัลแบบ Omni Channel และใช้กลยุทธ์ซื้อใจด้วยการสนับสนุน SME ท้องถิ่น จนเสียงสะท้อนจากชาวมาเลเซียเองก็ยอมรับว่าฝีมือการบริหารจัดการของไทยนั้นเหนือชั้นและน่ากลัว จนธุรกิจท้องถิ่นของเขาสู้ไม่ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าทุนไทยและสมองของคนไทยในวันนี้ คือเบอร์หนึ่งในภูมิภาคนี้อย่างแท้จริงครับ
ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลสำคัญในโลกข้างหน้า กดสมัครห้องเรียนนักลงทุนที่จะมีข้อมูลจาก Research หลักแสนมาเล่าให้ฟัง ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @kimpropertylife ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ